โอ้โห ไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อครับกับผลงานที่ผมได้จัดวางไว้ให้ครับเป็นยังไงบ้างครับค่ำคืนที่ผ่านมานอร์เวย์ก็ไม่ทำให้พี่ๆเพื่อนๆได้ผิดหวังอีกแล้วครับก่อนอื่นเลยก็ขอสวัสดีและขอแสดงความยินดีกับแฟนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามผมไม่ว่าจะหน้าบ้านหรือในชมรมยังกลมกล่อมอีกเช่นเคยครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดหัวใจและบันทึกคลิปไว้เพื่อเป็นข้อมูลดีๆให้เพื่อนๆพี่ๆได้สนุกได้ลุ้นกันทุกค่ำคืนครับผมมีรายละเอียดด้านล่างโปรไฟล์ครับสกิปเข้าไปดูผลงานของผมได้เลยในครอบครัวชัวร์จัดอย่างแน่นอนครับแล้ววันนี้ผมก็มีมาจัดมาคัดให้อีกเช่นเคยครับถ้าไม่อยากพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ไปลุยกันเลยครับ เป็นอีกคู่ที่น่าสนใจที่ผมได้หยิบยกมาฝากในค่ำคืนนี้ครับระหว่างฟินแลนด์ครับจะเปิดบ้านเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของฮอลแลนด์ครับไปดูฟอร์มการเล่นของเจ้าถิ่นก็ถือว่ากินไม่ได้ครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาก็ถือว่าแพ้มาแล้วครับและอย่างชั่วโมงบินของค่ำคืนนี้จากประสบการณ์และมุมมองต่างๆวันนี้เป็นรองอย่างมากครับไปดูฟอร์มการเล่นของฝั่งทีมเยือนก็ถือว่ากลุ่มความเด็ดขาดกลุ่มความมั่นใจมาแล้วครับโอ้โหศักยภาพในทีมมาตรฐานของทีมวันนี้ก็ถือว่าเหนือชั้นอย่างมากครับการออกนอกบ้านมาในค่ำคืนนี้บอกไว้เลยว่ายังสุดจัดประหลัดบอกและเชื่อใจได้อย่างแน่นอนเพราะเขาต้องการความเด็ดขาดในค่ำคืนนี้ครับยังไงก็ขอให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนครับอย่างฮอลแลนด์ครับ คู่ที่น่าสนใจครับที่ผมได้หยิบยกมาฝากให้ในค่ำคืนนี้ครับระหว่างออสเตรียครับจะเปิดบ้านเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของโรมาเนียครับถ้าเปรียบเทียบฟอร์มและผลงานแล้วทางฝั่งเจ้าบ้านโอ้โหก็ถือว่าอาการแย่อาการสาหัสครับสองนัดที่ผ่านมาก็ถือว่ายังไม่ชนะใครเลยครับแล้ววันนี้ทางด้านขุมกำลังยังไงก็อ่อนแอเหมือนเดิมครับวันนี้คงสู้ไม่ได้กับโรมาเนียครับส่วนทางด้านโรมาเนียทีมเยือนของเราก็ถือว่ากอบความมั่นใจกลุ่มความมั่นใจครับสองนัดที่ผ่านมาก็ถือว่ามีชัยชนะให้เห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับต้องบอกว่าจากกระแสวงในไหลมองว่าทางโรมาเนียน่าจะเชียร์ได้และอยู่ในโซนที่ปลอดภัยที่สุดไม่สะดุดแน่นอนสำหรับผลงานครับวันนี้เลยขอให้เลือกและขอให้เชียร์ไปที่โรมาเนียเชียร์ได้อย่างแน่นอนครับ คู่ที่สูสีอีกแล้วครับที่ผมได้หยิบยกมาฝากให้ในค่ำคืนนี้ครับถ้าไม่อยากพลาดไปลุยกันเลยครับระหว่างแอลเบเนียครับวันนี้จะเปิดบ้านเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของเซอร์เบียครับถ้าเปรียบเทียบฟอร์มของผลงานทางฝั่งเจ้าบ้านก็ถือว่าโอ้โหสุดจัดอลังการอย่างมากครับผลงานนัดล่าสุดที่ผ่านมาเขาเป็นทีมหนึ่งครับที่เล่นในบ้านได้อย่างแข็งแกร่งครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาผลงานของเขาก็การันตีความเด็ดขาดมาแล้วครับชนะมาถึง สามศูนย์ ครับแล้ววันนี้บวกกับมาตรฐานศักยภาพในทีมที่ขุมกำลังของค่ำคืนนี้ยังได้เล่นในบ้านของตัวเองบอกไว้เลยเสียงเชียร์จะเรียกความศรัทธาให้สร้างความมั่นใจให้อีกครั้งครับ ถ้าเปรียบเทียบฟอร์มและผลงานสองคู่นี้ผมเชื่อว่าทางฝั่งเจ้าบ้านครับน่าจะอยู่ในโซนที่ปลอดภัยน่าจะกุมความมั่นใจและความได้เปรียบในหลายๆมุมครับผมขอให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านน่าจะปลอดภัยและมีชัยที่สุดครับยังไงวันนี้ขอให้เลือกเชียร์ไปที่แอลเบเนียครับ ก็จบกันไปแล้วครับสามคู่ที่ผมได้หยิบยกมาฝากให้ในค่ำคืนนี้ครับหากใครมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาได้นะครับอย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามไว้ด้วยนะครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของพี่ๆเพื่อนทุกๆคนครับขอให้สนุกสนานไปกับผลงานที่ผมได้จัดวางไว้ด้วยนะครับขอให้มันหมานคือเก่าเด้อสวัสดีครับ